อาจารย์จึงให้ศิษย์ ทุกๆคน เตือนสติตัวเอง ยิ่งมา สถานการณ์ ทั่วไป ก็จะค่อยๆบ่งบอกว่าเพราะอะไรอาจารย์จึงเคี่ยวนักเคี่ยวหนา เพราะอะไรจึงย้ำนักย้ำหนาให้บำเพ็ญ ให้ยกระดับจิตเพราะอะไรวันหนึ่งศิษย์ก็จะรู้ด้วยตัวเอง ที่พูดมาไม่เคยประจักษ์หรอกเพราะเรายังไม่เจอ แต่เมื่อไร ที่เกิดขึ้นศิษย์ทั้งหลาย จะเชื่อวันนั้น ตอนนี้เราคิดว่ามันไม่จริงหลายๆคนเขาก็คิด หลายๆคนคิดว่า เป็นเรื่องเพ้อเจ้อเหมือนกับ ได้รับธรรมะบำเพ็ญสำเร็จไปดินแดนนิพพานเป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องไร้เพ้อเจ้อ เป็นนิทานหลอกเด็ก มันมีที่ไหน แต่ละคน ก็คิดแตกต่างกัน แต่เมื่อไรที่เขาได้เริ่มลงมือ ที่จะปฏิบัติเอาจริงเอาจังเมื่อนั้นแหละ คนที่ไม่บำเพ็ญ ไม่เคย จะปฏิบัติสัมผัสยังไงก็สัมผัสไม่ได้อาจารย์พูดเต็มปากเลย จะ ว่าจบสูงแค่ไหนรู้มาด้านไหนก็แล้วแต่ ตราบใดที่ยังหาตัวตนที่แท้จริงเขาว่าจิตพุทธะไม่เจอ ไม่มีประโยชน์ สัมผัสไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นอยู่ที่การฝึกฝน ฝึกฝนเท่านั้นที่จะกลั่นกรองปัญญาธรรมของเราให้ยังรู้จิตเดิมแท้ได้ ผู้ใดที่ไม่เคยฝึกฝน เป็นลมหายใจเข้าออกของเราไม่สามารถที่จะรู้จิตเดิมแท้ได้กระจ่างแจ้ง หากจะรู้ก็แค่ผิวหนัง หรือแม้จะรู้ลึกเข้าไปอีกก็แค่เนื้อ จะรู้ลึกหรือมากก็แค่ เขาเรียกอะไร กระดูก ถ้าให้รู้จริงๆเราก็น่าที่จะรู้ไขสันหลัง ไขสันหลังมันต้องกี่ชั้นล่ะถึงจะรู้ บำเพ็ญธรรมะเรา บอกว่าจะบำเพ็ญ3 วันจะบำเพ็ญ4 วัน แค่ ผิวเผินเราก็ยังไม่กระจ่างแล้วยังจะไปพูดถึงไขสันหลังได้อย่างไร ใช่ไม่ใช่ อริยะต่างๆบำเพ็ญมากับชาติมาแล้วมาเราแม้แต่อาจารย์เองเนี่ย72 ครั้ง อุบัติมาทำไมมากมายขนาดนั้น ครั้งเดียวก็น่าที่จะเกินพอ แต่ก็เพื่อเวไนยสัตว์ คำว่าเวไนยสัตว์เนี่ย มันเป็นคำที่อยู่ในสายเลือดของพุทธะ อยู่ในสายเลือดของพุทธะทุกทุกพระโพธิสัตว์ พ่อรู้ว่าเวไนยทั้งหลายคือพุทธะ เมื่อเหมือนมีสภาวะอันเดียวกันเหตุไฉนจะทิ้งขว้าง สภาวะอันเดียวกัน เราสำเร็จเขาไม่สำเร็จ จะนิ่งดูดายเสวยสุขได้อย่างไร พุทธะมีปณิธานจะลงโปรด แต่เวไนยก็ ตัดพ้อบ่นว่าฟ้า ช่วย ขึ้นจากน้ำ ช่วยขึ้นจากทุกข์ก็ยังจะกระโดดลงไปแหวกว่ายอยู่ในทุกข์ นี่แหละเขาเรียกว่า ลุ่มหลงไม่ยอมตื่น ก็หวังว่าเราทั้งหลายเนี่ยตื่นแล้วจะได้ตื่นตลอด สิ่งที่อาจารย์กล่าวมาตั้งแต่ต้น จึงหวังให้ทุกคนนั้นจดจำ บำเพ็ญใจของเรา ถูกติเตือนหน่อยถือซะว่าละลายบาปเวร อาจารย์แบกรับเท่าที่แบกรับ รับประกันเท่าที่รับประกัน ดังนั้น ต่อไป เราก็อย่าได้ คิดว่ารอก่อน หรือชะล่าใจ แม้งานทำมีโอกาสให้เรา แต่เราก็จะต้องหาเวลามา บำเพ็ญภายในกับภายนอกให้ควบคู่ แต่อาจารย์ดูหลายๆคนเนี่ย บางคนก็ยังระดับจิตยังไม่โต ระดับจิตเนี่ย ระดับจิตเหมือนกับ บัวมันจะปิ่มก็ไม่ปิ่มมันจะจมมันก็ไม่จม มันจะอยู่อย่างเนี้ย ถ้าหากพ้นแล้วเนี่ย เรื่องราวต่างๆเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้ จิตใจของทุกคนอาจารย์จึงห่วงอย่างยิ่ง ห่วงความรู้สึกของศิษย์ทุกๆคน ไม่อยากให้ทุกคนหลุดไปเพราะ แค่บุคคล แค่เรื่องราว แค่สถานธรรม เราหลุดไปคนเดียวก็จะพ่วงไปถึงบรรพชน บรรพบุรุษ หากเราคิดกลับได้เปลี่ยนความคิดใหม่ ยืนหยัดตั้งใจ ยอมอดทน เคี่ยวนิดถือว่าสลายกรรม เราทุกคนมีกรรม ก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้ จะช่วยยก อาจารย์ต่อไปก็จะไม่มาแล้วใครล่ะจะบอก พึ่งได้ไหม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  เรียนหนังสือที่อยู่แถวหน้า อาจารย์บอกกับตัวเองเสมอ ว่าวันหนึ่งหากไม่มาเนี่ยแถวหน้าเนี่ยจะพึ่งได้ไหม แต่ทุกคนก็ไม่กล้ายืนยันไม่กล้ารับประกัน ว่าจะให้อาจารย์พึ่งได้ ดังนั้นเมื่อ เรา พึ่งไม่ได้ หลายๆคนคิดว่าตัวเองพึ่งไม่ได้ ก็จงสามารถที่ปองดองจับมือกันมันก็ดีกว่าใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ช่วยกัน ไม่เหลือบากกว่าแรงหรอก ก็ อาจารย์จึงหวังอย่างยิ่ง จากนี้ไป ตั้งใจดีไหม เอาล่ะช่วยกันดูแล พระอาจารย์ เวลา หมดแล้ว จากนี้ไม่ได้เจอกันแล้ว อาจารย์จะลาเป็นครั้งสุดท้าย อาจารย์จะลาเป็นครั้งสุดท้ายมาให้อาจารย์ลูบหัวหน่อย ขอให้เจ้า สำเร็จไปอยู่กับอาจารย์
谢谢老师慈悲一定。
อาจารย์รออยู่ เพราะ ไม่ได้เจอแล้ว ตั้งใจให้ดี
谢谢老师慈悲。
ทางอริยะของเจ้าเนี่ย ก็คือวันนี้ที่เจ้าทำ เอาละตั้งใจ ก็หวังว่าเจ้าจะเป็นเตียนหนังสือรุ่นใหม่ ที่มีแรงกำลัง ผลักดันรุ่นหลัง ให้ยิ่งมายิ่งเติบโต ไม่ต้องกลัวหรอกว่า งานธรรมะจะไม่มีทำ หรือคนจะไม่มาศึกษา รู้ว่าเจ้ามีใจ มีใจจนสะเทือนฟ้า เมื่อสะเทือนฟ้าเนี่ยฟ้าหรือจะนิ่งดูดาย คนที่มีใจขนาดนี้ แต่ในบางครั้งมันก็เป็นจังหวะโอกาส ที่แต่ละคนจะมีบุญวาสนากับเจ้า ขอให้รุ่นหลังเนี่ยเติบโต ด้วยแรงกำลังใจทุกๆคน อันนี้ เจ้าก็จง หาจุดหมายจุดยืน แม้ว่าจะมีใจแต่โอกาสไม่อำนวย แต่สุดท้าย เราทุกคนจะต้องมีจุดยืน ชีวิตเราจะไม่ปล่อยให้สูญเปล่า สถานการณ์ของ คนมันเปลี่ยนไป ชีวิตและกาลเวลาก็เปลี่ยนไป เราก็จงหาจุดยืน เป็นเตียนหนังสือรุ่นใหม่ ช่วยกัน เอาล่ะเจ้าก็เหมือนกัน แม้จะทางโลกก็ทำทางธรรมก็ทำ แต่ก็ไม่เคยที่จะ บ่นท้อ ว่ายังเต็มใจจะช่วยสม่ำเสมอ งานธรรมะก็ต้องพึ่งเจ้าก็จะอาจจะเป็นภาระหนัก เอาล่ะเพราะเป็น หลักมีความสามารถ ก็จงใช้ความสามารถของเราเนี่ยส่งเสริมคนมันเป็นบุญกุศล ดีไหม รุ่นใหม่ก็จงตั้งใจกันเอาละ เจ้ามานี่ ทำไมจึงผอมอย่างนี้ฮะ ชีวิต มันจึงรันทดขนาดนี้ เดี๋ยวเจ้าจะผ่านไปได้ด้วยดี เข้าใจไหม มันเหมือนว่า ชะตาหรือดวงของเจ้ามันมาบรรจบที่จะต้องเผชิญที่จะต้องผจญ แต่อาจารย์รู้ว่าเจ้าผ่านได้ เพราะเจ้าไม่เคยทิ้งธรรมะ ก็ไม่เคยทิ้ง ผู้บำเพ็ญร่วมกัน เจ้ายังระลึกถึงยังคิดถึงเบื้องบนอยู่ตลอด แต่ในบางครั้งเจ้าจำเป็น ทุกคนก็รู้ เมื่อมีโอกาสเจ้าก็ กุลีกุจอมาช่วย เจ้าไม่เคยทิ้งตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็หวังว่า สิ่งที่เผชิญอยู่ตรงนี้จะผ่านได้อย่างราบรื่น เอาล่ะ อาจารย์จะให้กำลังใจ เอาแอปเปิลมีไหม เอาล่ะอาจารย์ให้2 ลูก หวังว่าคำว่าราบรื่นเนี้ยจะได้ เจอสักที เอาล่ะอดทนดีไหม เอาล่ะ คนอื่นก็เช่นกัน ก็จง ตั้งใจ นะ ร้องเพลงส่งอาจารย์
ลุกขึ้นยืนกันทุกคนมาพระอาจารย์ ร้องเพลง
ยามลมโชยหนาวเศร้าอุราครั้งครานาสิทธิ์ ก้าวเดินพิชิต อาจารย์นี้ให้ความอุ่นไอ รักศิษย์เหมือนเดิม ไม่เคยห่างเพียงเสี้ยวใจ หากโอ้ ไทย คะนึงอาจารย์ข้างเคียง ดูแลตนนา หากเหนื่อยล้าจะมีอาจารย์ ถึงเดียวได้บ้างให้ศิษย์รู้ว่าใครเฝ้ารอ ไม้ดอกร่วงโรย หิมะก็ร่วงอีกครั้ง ไม่อาจเปลี่ยนผันสัมพันธ์บุญญากอดเคย อย่า คิดกลัวอาจารย์ห่างหาย เป็นเพื่อนเดินทุกการฤดู งานลงมาเริ่ม คงพบกันยุคปลาย เคียงบ่าสดใส คงไม่สายเกิ รอ ภูมิใจอย่าท้อ สู่สิทธิสร้างบุญหนุนส่ง ขออย่าหลงผิด กี่ชีวิตร่วมตามสิทธินา ทำผูกสัมพันธ์ มันไว้หวังไม่ร้างรา มุ่งเธอสิทธิยา เข้มแข็งชีวาอย่ากลัว
ผู้ชายนะคะจะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ได้โปรดเมตตาให้โอวาทแล้วก็กราบส่งพระบาทอย่างละ5 ครั้ง คารวะ คุกเข่ากราบขอบพระคุณพระอาจารย์เมตตาให้โอวาท5กราบกราบ1กราบ2กราบ3กราบ4กราบ5กราบส่งพระบาทพระอาจารย์5กราบกราบ1กราบ2กราบ3กราบ4กราบ5ยืนขึ้น คารวะเสร็จพิธีวางมือลงของพระนักถอยผู้หญิงค่ะ